ครับผม
นะครับตอนนี้ป๋องแปงอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
นั่งอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
ครับผม
ปิดไฟยังครับ
ปิดแล้วครับผม
ปิดไฟแล้ว
ครับผม
นะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ใคร อยากได้ลมก็ปิดไฟนะครับผม
นะครับจะได้อรรถรสในการรับฟังเรื่องราวแบบนี้กันหน่อยนะครับ
ทั้งอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ทั้งโดนด้วยครับ
เอาละครับเรื่องราวเป็นยังไงครับที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเชิญครับ
เกิดที่กาญจนบุรีครับผมก็ แถวดอนเจดีย์ครับถ้าคนเมืองกาญก็อาจจะรู้จักดี ก็เป็นป่าแถวนั้นแล้วกันครับไม่ขอบอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วกัน
ครับ
ก็ เป็นความซนสมัยเรียนปวชครับพี่ ก็พอดีเพื่อนเพื่อนเขา ชวนไปเที่ยวป่า ไปกันประมาณ5 คน 6 คนนะครับ ก็มีผมแล้วก็เพื่อนอีก4 คนแล้วก็มีผู้ใหญ่2 คน ก็ วันนั้นก็รู้สึกจะเป็นวัน เสาร์ครับผม ก็ไปกันไปเที่ยวบ้านเสร็จ เตรียมของอะไรก็เข้าไปในป่ากัน ผมกับเพื่อนเนี่ยนั่งอยู่4 คนส่วน เขาเป็นอาของเพื่อนแล้วก็เพื่อน2 คนเขาเข้าไปในป่า เขาถือปืนไปหายิงสัตว์อะไรครับ พวกผมก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ ก็ตัวนั้นไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่ได้ถามเขาด้วยว่า คือต้องทำยังไงในป่าคือตอนนั้นไม่รู้จริงๆกินเหล้าไปสักพักมัน เป็นความพูดง่ายว่าปากเสียพี่ คุยกันแบบสนุกสนานเสร็จก็ เฮ้ยไม่กลัวผีหรือว่าอะไรเงี้ยใช้คำหยาบเลยพี่คือตอนนั้นจริงๆ
ครับ
ก็ ผมกับเพื่อนชื่อบอยเนี่ยครับเพื่อนชื่อบอยที่ เป็น เพื่อนสนิทผมแล้วเขาก็เอ่ยออกมาเลยว่า ไม่มีหรอก กูไม่กลัวอะไรเงี้ยพี่ ไม่กลัวหรอกไม่มีหรอกอยู่นี่มาตั้งนานไม่เห็นเคยเจอ ส่วนตัวผมเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว ผมก็เลยบอกเฮ้ยบอยมันไม่ดีนะในป่า มันก็บอกเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก กินเหล้าสักพัก มันเหมือนมีลมอะพี่พัดมาเย็นๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันหนาวแบบหนาวมากพี่แบบมันแปลกๆตอนแรกไม่มีนะครับ มันหนาวมันเย็นมาเรื่อยๆ พัดแรงขึ้นแรงขึ้น พี่คิดดูว่าเต็นท์ที่ผมกางกันนะ เหล็กค่อยๆแบบเหล็กมันพลิกอะพี่เต็นท์มันพลิกได้
อืมครับ
นี่ไม่ได้โม้นะครับจริงๆครับพี่
อืมๆๆ
เต็นท์สองหลังมันมีทั้งหมด รู้สึกจะเป็นสี่หลัง สองหลังเนี่ยพลิกเลย
อืม
ผมเลยรีบวิ่งกันไปจับเต็นท์อะไรมา ตอนนั้นคือผมกลัวครับผมไม่รู้ว่าอยู่ดีมันเกิดได้ไง แต่เพื่อนบอกไม่มีอะไรหรอกปลอบใจ
อืม
คือที่บอยที่เขาพูดไปที่ผมเล่าให้ฟังสักครู่นะครับพี่
อืมครับ
ตอนนั้นมาผมก็โอเคเลิกกินเหล้ากันเลิกกินเหล้า เข้าเต็นท์นอนเพราะว่าพี่สองคนเขายังไม่กลับมา เขาบอกแบบจะหาสัตว์อะไรมาให้กินในป่ายังไม่กลับมา คนชื่อบอยนะลุกออกไปฉี่ครับ เขาชักครับพี่ลงไปดิ้นกับพื้นเลยครับ
อืม
ลงไปดิ้นกับพื้นประมาณสัก 5-6 นาทีไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
อืม
จนแบบทุกคนแบบเอะใจเสียงอะไรก็แบบก็แค่ ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูเห็นเพื่อนชื่อบอยน่ะชัก
เออๆ อืม
รีบจับแล้วเป็นไรบอยเป็นไรบอยแบบเรี่ยวแรงมาจากไหนไม่รู้พี่
อื ม
ทั้งถีบผมเนี่ยกระเด็น เพื่อนอีกสองคนเนี่ยล็อกก็ไม่อยู่ไม่รู้จะทำไงพี่ตอนนั้นผมก็กลัวมากเลย ก็เลยแบบเฮ้ยเป็นไรวะ บอยมันพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไร
อืมๆๆครับ
ทุกคนแบบต่างกลัวแบบตกใจพี่ไม่มีใครกล้าใกล้คนชื่อบอยเนี่ย เพราะแบบถีบแบบแรงมากผมนี่จุกนั่งจุกเลย ไม่กล้าเข้าไปหาไม่กล้าเข้าไปใกล้เขา
อืม
ชั่วโมงนั้นแบบมันช็อกอะครับแล้วเขาบอยเขาจะคางแบบเหมือนเสียงไม่ใช่เสียงเขาอะพี่ มันเหมือนเสียงของผู้หญิงนะครับ
อืม อือฮึ
แบบ คำหยาบนะพี่คือมึง มึงมึงคางอยู่แบบนี้ครับ
อืมเอ๊ะป๋องแป๋งเวลาตอนนั้นนี่ดึกขนาดไหนแล้วครับ
ประมาณตี 2ครับ
ตี 2นะ
ตี 2ครับผม
โอ๊ยบรรยากาศให้มากเลยครับ
แบบโหแบบน่ากลัวมากพี่ผมไม่รู้ว่าผมช็อกผมกลัวผีด้วย
เออ อืมๆๆ
แล้ว ผมเองก็รู้สึกว่าผมจุกแบบผมลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแบบโดนถีบ สักพักทุกคนแบบตั้งสติแล้วก็แบบช่วยกันล็อกบอยไว้ กดแบบเหมือนปั้มกันนะพี่
อืม
แล้วเขาก็คางว่ามึง มึงมึงอยู่เงี้ยครับ สักพักผมเองก็วูบไปไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันวูบไป มันเย็นแล้วมันวูบ หน้ามืดนะพี่วูบลงไป
อืม
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็มาประคองเอาน้ำสาดผม นั่งอยู่ประมาณสัก2 นาทีผมรีบลุกขึ้นมาคือดีมันวูบไปพี่
โอ้
แล้วโชคดีครับพอดีพี่สองคนที่เขาไปเที่ยวป่าเขากลับมาครับ
อื
เขาเอาตะกรุดนะครับพี่เป็นตะกรุดเขาบอกว่าเป็นตะกรุดของหมอเป็นอาจารย์เขาเป็นมอญนะครับ
ม อืมครับ
เอาคล้องคอผมก่อนคล้องคอเสร็จเขาเอาไปคล้องคอบอยแล้วก็จุดธูปแล้วก็เหล้าขาวขวดนึง
อืม
เขาบอกแบบเพื่อนผมก็โอเคนิ่งแล้วก็ ได้สติก็นั่งตอนนั้นคืนนั้นไม่ได้นอนเลยนะพี่
อืมครับ
ประมาณสักตี 4ก็เพื่อนผมก็ได้สติก็มานั่งคุยกัน พี่เขาบอกว่าตรงนี้แบบ
อืม
มันมีแบบคล้ายๆแบบ เป็นป่าช้าเก่าครับ
อ๋อ
คือเพิ่งรู้ครับพี่ แล้วพี่เขาบอกอีกคือเจ้าที่ตรงนี้เขาแรง
อืมครับ
เขาไม่ได้บอกไว้ไม่คิดว่าจะพูดอะไรจะโดนแบบนี้
อืม
พี่ก็บอกว่าเวลาเข้าป่า อย่าพูดแบบอย่าท้าทาย มันเป็นป่าช้าที่แบบป่าช้าเก่าแบบ คล้ายๆว่าสมัยก่อนเขาแถวนั้นคือดอนเจดีย์นี้เขาจะมีรบกันนะพี่
อืมใช่ใช่ครับ
ก็แบบชาวบ้านอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ
แล้วพี่เขาเพิ่งมาบอกไม่รู้ตอนแรก
อืม
อย่าคิดจะลองเลยครับพี่
เอาละครับนั่นคือเรื่องราวของป๋องแปงที่เจอมากับตัวเองแล้วก็เพื่อนฝูงด้วยนะครับเกิดขึ้นที่กาญจนบุรี
ครับผม ครับผม
นะครับ2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็ทำให้รู้สึกไม่อยากจะไปแล้วนะครับ
ครับผม ไม่เลยครับผม
อืม เอาละฮะก็เป็นเรื่องที่เตือนคุณผู้ฟังได้เหมือนกันเวลาเข้าป่านะครับยังไงคืนนี้ขอบคุณมากเลยป๋องแปงเดี๋ยวติดตามเรื่องของเพื่อนกันต่อนะครับในคืนนี้หวังว่าคงจะติดตามกันนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เรื่องฟังที่ฟังอยู่นะครับติดตามรายการน้องเบนได้นะครับน้องเนี่ยน่ารักมาก
เออ ลิช็อกครับ อืม
แล้วก็จัดรายการสนุกด้วยยังไงให้ฝากติดตามรายการน้องเบน
ครับ
ทุกวันเลยนะ
ครับผมอุ๊ยขอบคุณพี่ป๋องมากเลยนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนพี่ป๋องแค่นี้นะครับพี่ป๋อง
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
บ สวัสดีครับ